อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สิบสองเทศกาลธรรมดา เราคงเดินในเส้นทางของพระวรสาร ของนบุญลูกา เพื่อจะใช้เป็นเส้นทาง แห่งพระวาจาสำหรับชีวิตของเรา พระวรสารของนบุญลูกาสัปดาห์นี้ คือ พระวรสารบทที่เก้าข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบสี่ ลูกาบรรยายถึง การที่พระเยซูเจ้าพร้อมกับบรรดาสาวก แยกตัวออกไปและอยู่ในที่สงบในที่เปลี่ยว เพื่อ พระเยซูเจ้า ทรงใช้เวลาเพื่อการอธิษฐานภาวนา ในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ พระองค์คงใช้เวลาเพื่อการภาวนา พูดคุยกับพระบิดาเจ้าถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาเดียวกันก็คงใช้เวลาเพื่อพูดคุย เกี่ยวกับพระเจ้ากับพระบิดาเจ้าเกี่ยวกับบรรดาสาวกของพระองค์ด้วย เพราะฉะนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ทรง ให้บรรดาสาวกมาอยู่กับพระองค์ สวดสำหรับพวกเขา มันเป็นช่วงเวลาที่ พวกเขาได้มาอยู่ด้วยกันตามลำพัง ในความสงบเงียบในความใกล้ชิด จึงเป็นช่วงเวลาที่ มีการใช้เพื่อการพูดคุยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งลึกๆที่อยู่ในใจ ในความ สงบเวลาเดียวกันก็ในความเป็นกันเอง ในความสนิทสนม ประเด็นที่พระเยซูเจ้าทรงใช้ ในการพูดคุย ครั้งนี้ ก็คือพระองค์ทรงต้องการจะรู้ว่า ประชาชน คิดว่าพระองค์ทรงเป็นใคร เพราะว่าหลังจากที่พระองค์ทรงสอนพวกเขา พวกเขาติดตามพระองค์ ได้เห็นได้สัมผัสได้ยิน พวกเขาน่าจะ สังเคราะห์และมีคำตอบว่าพระองค์ทรงเป็นใคร จริงๆแล้วคนเราสามารถที่จะสังเคราะห์ว่าคนหนึ่งเป็นใครจากคำพูดการแสดงออกการกระทำของเขา ฉะนั้นประชาชนที่มาร่วมชีวิตกับพระองค์ฟังพระองค์เทศสอนนั้นน่าจะมาถึงจุดหนึ่งที่สามารถที่จะสังเคราะห์คำตอบว่า ในสิ่งที่พระองค์พูดแบบนี้ในการกระทำของพระองค์แบบนี้ ในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น พระองค์เป็นใคร บรรดาสาวกก็คือบุคคลนั้นแหละที่พระองค์ทรงถามว่า พวกเขาได้ยินว่า คนเขาพูดว่าพระองค์ทรงเป็นใคร สาวกเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนรับใช้ประชาชน อยู่ท่ามกลางพวกเขาเพราะฉะนั้นคงจะได้ยินคนเขาพูดกันว่าพระองค์ทรงเป็นใคร และพวกเขา ก็มารายงาน ให้พระเยซูเจ้าทราบว่า ประชาชน คิดว่าพระองค์ทรงเป็นประกาศก เหมือนกับบรรดาประกาศกทั้งหลายที่เคย มี การปรากฏตัวมา พระเจ้าทรงส่งมาเพื่อรับใช้ประชาชน และสิ่งที่พวกเขา สามารถที่จะ สังเคราะห์ออกมาได้จากการกระทำท่าทีและคำสอนของพระองค์ พระองค์น่าจะมีท่าทีของการเป็นประกาศกเอลียา เอลียาอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เวลาเดียวกันพวกเขาก็คิดว่าพระองค์น่าจะเป็นเหมือนกับยอห์น ผู้ประกอบพิธีล้างด้วยน้ำแล้วนั้นก็ยังมีการพูดถึงประกาศกอื่นๆแต่สองชื่อนี้เป็นสองชื่อซึ่งบรรดาสาวกนำมาทูลรายงานพระเยซูเจ้า พวกเขา รับรู้ จากการสอนการกระทำของพระองค์ และพวกเขาคิดว่า พระองค์น่าจะมีลักษณะแบบนี้เหมือนประกาศกสองคนนี้ นั่นก็คือเอลียา กับยอห์นผู้ทำพิธีล้างด้วยน้ำ เอลียา ก็คือประกาศกของพระเจ้า ที่ประกาศความเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้เดียว มีความเด็ดขาด มีการกล้าทำ กล้าแสดงออก อย่างที่เห็นได้ มีการบันทึกไว้ว่ามีประกาศกเท็จเทียมของพระเท็จเทียม ที่มีการท้าทายกับท่าน ว่าพระเจ้าองค์ไหนจะแท้จริง มีการสร้างแท่น ใส่เครื่องบูชา แล้วต่างฝ่ายต่างวอนขอ ให้พระเจ้าได้สำแดงว่า พระเจ้าองค์ไหน ทรงเป็นพระเจ้าแท้ให้ส่งไฟลงมาเพื่อเผาเครื่องบูชา แน่นอนล่ะตามที่มีการบรรยายไว้ว่าประกาศกเอลียา สามารถที่จะยืนยันว่าพระเจ้าที่ท่านประกาศนั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่หลังจากนั้นเมื่อมีการพ่ายแพ้เช่นนี้ขึ้นแล้วท่านไม่ได้จบอยู่แค่นั้น ท่านใช้โอกาสนี้เพื่อทำลายพระเท็จเทียม เวลาเดียวกันไม่เพียงแต่ทำลายพระเท็จเทียมเท่านั้นทำลายชีวิตของบรรดาประกาศกของพระเท็จเทียมด้วยมีการหลั่งเลือดมีการฆ่า หลังจากนั้นท่านก็หนีไปอยู่ที่ภูเขา บรรดาประชาชนคงจะเห็นลักษณะ บางอย่าง ในตัวพระเยซูเจ้า เป็นลักษณะของเอลียาความเด็ดขาด การกล้าที่จะยืนหยัด สิ่งถูกต้อง โดยไม่นำพาต่อการทัดทานการต่อสู้ การที่จะหาเรื่องจับผิดของบรรดาหัวหน้าประชาชนพวกธรรมจารย์หรือพวกฟาริสี พระองค์ทรงยืนหยัดเพื่อประกาศให้รู้เลยว่าพระเจ้าทรงเป็นใครและพระองค์ทรงถูกส่งมาเพื่อการนี้ ฉะนั้นพระองค์จึงมีความหนักแน่นเด็ดเดี่ยว ในการที่จะทำให้ สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์นั้นสำเร็จขึ้นฉะนั้น บรรดาประชาชนจึงเห็นลักษณะนี้ของพระองค์จึงคิดว่าพระองค์น่าจะเป็นเอลียา เวลาเดียวกัน พวกเขาก็คิดว่าพระองค์น่าจะเป็นยอห์นผู้ทำพิธีล้างด้วยน้ำ เพราะว่า พระองค์ เวลาที่ยอห์นมาเพื่อประกาศการมาของพระเมสสิยานั้น ท่านมาประกาศถึงเวลาของการชำระของพระเจ้า สิ่งใดที่ผิดพลาดไปจะได้รับการชำระ และภาพที่ท่านยกขึ้นมาทำให้เห็นได้เป็นรูปธรรมนั้นก็คือ ชาวนาที่เก็บเกี่ยวข้าวมาแล้ว หลังจากนั้นก็ทำการชำระ อะไรที่เป็นฟางอะไรที่ไม่ใช่เป็นข้าว เป็นหญ้าร้ายก็มีการรวบรวมหลังจากนั้นก็มีการเผา เพื่อจะเก็บเฉพาะข้าวไว้ ฉะนั้น พวกเขาคงได้เห็นพระเยซูเจ้ามีลักษณะเช่นนี้พระองค์มาเพื่อประกาศ และมาชำระอะไรที่ทำกันผิดๆในระหว่างพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่บรรดาพวกฟาริสีทำ ธรรมจารย์ทำที่มีการกระทำเฉพาะภายนอกโดยที่ไม่มีความสอดคล้องภายในพระองค์กล้าที่จะชำระ และที่พวกเขาเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรม ก็ตอนที่พระองค์เสด็จเข้าไปในพระวิหารและที่นั่นทรงชำระพระวิหารบ้านของพระบิดาเจ้า ด้วยการขับไล่พวกพ่อค้าต่างๆออกไป ฉะนั้นพวกเขาคงจะเห็นลักษณะนี้ และก็คิดว่าพระองค์น่าจะเป็นยอห์น นอกนั้นก็จะเป็นประกาศกต่างๆและนี่คือสิ่งที่บรรดาสาวกมารายงานให้พระเยซูเจ้าทรงทราบ พระเยซูเจ้า หลังจากที่ทราบรายงานเช่นนี้แล้ว พระองค์ทรงถามพวกสาวก แล้วพวกท่านล่ะ พวกท่านคิดว่าเราเป็นใคร คำตอบที่ พวกเขาจะต้องให้ คงจะต้องเป็นคำตอบที่สังเคราะห์มาจากความสัมพันธ์และประสบการณ์ที่พวกเขาร่วมชีวิตกับพระองค์ ฉะนั้นทุกสิ่งที่พระองค์ ทรงสอนทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งที่พระองค์ทรงคิด ทุกสิ่งที่พระองค์แสดงออกมาให้พวกเขาได้เห็นตลอดเวลานั้นพวกเขาต้องสามารถมาสังเคราะห์ให้ได้ว่าสำหรับพวกเขา พระองค์คือผู้นี้ พระองค์ไม่ทรงต้องการคำตอบที่ไปฟังของคนอื่นมา แต่เวลานี้พระองค์ทรงต้องการคำตอบ จากผู้ที่ร่วมมือกับพระองค์ในการประกาศข่าวดี และพวกเขาไม่เพียงแต่ร่วมมือกับพระองค์ในการประกาศข่าวดีเท่านั้นแต่จะต้องรับช่วงต่อไปในการประกาศข่าวดีต่อไปทั่วโลก ฉะนั้นพวกเขาจะต้องเป็นบุคคลที่รู้แน่ชัดว่าพระองค์ทรงเป็นใคร จะต้องเป็นคำตอบที่ออกมา จากประสบการณ์ที่พวกเขามีกับพระองค์ เป็นคำตอบซึ่ง พระองค์ทรงต้องการจะถามแบบซื่อๆง่ายๆว่า สำหรับพวกเขา พระองค์มีความสำคัญอย่างไร สำหรับพวกเขาพระองค์มีบทบาทแค่ไหนในชีวิตของพวกเขา มันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการนิยามว่าพระองค์ทรงเป็นใคร แต่บอกให้เห็นชัดเจนว่าพระองค์มีความสำคัญแค่ไหน มีอิทธิพลแค่ไหน ในชีวิตของพวกเขา คำตอบที่ออกมานั้นจะต้องเป็นคำตอบที่ได้จากประสบการณ์ที่พวกเขามีมา ฉะนั้น มันเป็นเรื่องของการที่ ไม่ใช่เป็นการตั้งคำถามเพื่อได้คำตอบ แต่เบื้องหลังคำถามและคำตอบนั้นมีความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับบรรดาสาวกเป็นความสัมพันธ์ที่กระทบเข้าไปถึงจิตใจท่าทีการปฏิบัติการมอง และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระองค์ ถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คงจะเป็นเหมือนกับคนที่เป็นคู่รักกันเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยา เวลาที่คนใดคนหนึ่งถามว่า ฉันเป็นใครสำหรับคุณ มันไม่ใช่เป็นคำถามที่ต้องการจะรู้ว่าฉันชื่ออะไรฉันมาจากไหนครอบครัวฉันเป็นอย่างไรฉันชอบอะไรไม่ใช่ แต่ต้องการจะถามว่าฉันน่ะสำคัญแค่ไหนสำหรับชีวิตคุณ ในเมื่อเรารักกัน ชีวิตฉันมีความสำคัญแค่ไหน คุณถือว่าฉันสำคัญแค่ไหนสำหรับชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นคำตอบและคำถามที่พระเยซูเจ้าทรงเสนอให้แก่บรรดาสาวกนั้นจะมีทำนองเดียวกันเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วพระองค์จะทรงเชื้อเชิญพวกเขา ให้ร่วมกระบวนการในความสัมพันธ์นี้ต่อไปในรูปแบบที่พระองค์จะเผยพวกเขารู้ เปโตรให้คำตอบ ว่า พระองค์คือพระคริสต์ของพระเจ้า ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่สูงส่งมากเลย แต่เป็นคำตอบหนึ่งซึ่งยังอยู่ในหลักการในทฤษฎี ยังไม่ลงมาแตะต้องชีวิตของเขาแต่ละคน พระองค์จึงทรงบอกพวกเขาและกำชับ แน่นหนา เข้มแข็งว่า อย่าไปบอกใคร คำตอบเนี่ยอย่าไปบอกใคร เพราะว่ายังเป็นคำตอบที่ยังไม่ได้รับการสังเคราะห์ลงมาอย่างชัดเจน ฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอก บอกให้พวกเขารู้เลยว่าในเมื่อคุณเข้าใจว่าฉันเป็น พระคริสต์ของพระเจ้า ฉันนั่นแหละก็คือ บุตรแห่งมนุษย์ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าบุตรแห่งมนุษย์ก็คือบุคคลหนึ่งซึ่งเป็น บุตรของพระเจ้า ที่ลงมา เพื่อจะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ มีความเหมือนมีความใกล้ชิด กับพระบิดาเจ้า เพราะฉะนั้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเขาจะต้องมองและบอกว่าพระองค์เป็นใครจากมุมมองนี้ บุตรแห่งมนุษย์ บุตรแห่งมนุษย์คือบุคคลที่ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ในเมื่อยืนหยัดที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการนั้นนะ ไม่หมายความว่าจะเป็นที่ยอมรับยอมรับของประชาชน ฉะนั้นชีวิตของพระองค์ก็เห็นได้ชัดว่า บรรดาหัวหน้าประชาชนพวกธรรมจารย์ฟาริสี ไม่ยอมรับพระองค์เพราะว่าพระองค์ยืนหยัดที่จะเป็นบุตรของพระเจ้า ตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ ฉะนั้น พระองค์จึงบอกว่า นี่คือ สิ่งที่พระองค์ทรงเป็น พระองค์ทรงเป็นบุตรของพระเจ้า แล้วทรงบอกว่าบุตรของพระเจ้าในเมื่อ มาเพื่อทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จจะต้องยืนหยัด ยืนหยัดแม้กระทั่งในเวลาที่ถูกปฏิเสธจากทุกคน พระองค์จึงบอกว่าพระองค์จะถูกปฏิเสธ จากผู้อาวุโส จากสมณะ จากธรรมจารย์ ไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะว่าพระองค์ไม่เข้าทางพวกเขา พระองค์มาเพื่อสอนความจริงที่พระเจ้าทรงประสงค์ ในเมื่อพวกเขาไม่ได้อยู่ในความจริง และยังไม่พร้อมที่จะรับความจริง พระองค์จะถูกปฏิเสธอย่างแน่นอน พวกเขาอยากจะให้พระองค์เป็นเหมือนกับบุตรธรรมดาของโลกเนี่ยคือคล้ายๆกับพวกเขา แต่พระองค์ทรงยืนหยัดว่าพระองค์จะถูกปฏิเสธ เพราะพระองค์ เป็นบุตรของพระเจ้า บุตรแห่งมนุษย์ที่พระเจ้าทรงส่งมา เวลาเดียวกันพระองค์บอกว่าบุคคลที่ได้รับการปฏิเสธแบบนี้ไม่หมายความว่า จะต้องเจอกับความ หายนะ แล้วก็เจอกับชะตากรรมที่ สิ้นหวัง แต่พระองค์ทรงบอกว่าในเมื่อพระองค์ทรงเป็นบุตรแห่งมนุษย์และมาทำสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์นั้น ในที่สุดแล้วแม้จะต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่าง พระองค์จะทรงกลับเป็นขึ้นมา พระองค์จะอาจจะถูกฆ่า แต่ไม่มีใครสามารถ ทำให้พระองค์จบสิ้นลงไปได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และจะทรงกลับเป็นขึ้นมา มีชัยชนะ เพราะพระองค์ทรงทำทุกอย่าง ตามที่หัวใจของพระเจ้า ชี้บอกให้พระองค์ทำ เวลาเดียวกันหลังจากที่บอกว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรแห่งมนุษย์แล้ว พระองค์อยากจะบอกพวกเขาต่อไปว่า นี่ไงคือคำตอบฉันเป็นใคร ถ้าอยากจะเป็นศิษย์ ของฉันในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้าแบบนี้ ทุกคนที่ต้องการจะเป็นศิษย์ ต้องเจอกับสถานการณ์เดียวกัน มีมาตรฐานบรรทัดฐานของชีวิตเช่นเดียวกับบุตรของพระเจ้า ฉะนั้นพระองค์จึงทรงบอกว่าใครที่อยากจะเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ ให้ พร้อมที่จะ ปฏิเสธตนเอง การปฏิเสธตนเองนี้เป็นการบอกให้เห็นถึง การที่ จะต้อง มองข้ามผลประโยชน์ของตนเอง ปฏิเสธ แม้กระทั่งความคิดเห็น มุมมอง ผลประโยชน์ ทัศนคติ เพื่อว่าจะได้สามารถทำให้ความเป็นบุตรของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้ ไม่ฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างพระประสงค์ของพระเจ้า เวลาเดียวกันก็ความต้องการ ของแต่ละคน จึงไม่แปลกที่ว่าในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่กับพระองค์นั้น พวกเขาบางครั้งก็จะ มีการถามกันว่าใครจะใหญ่ที่สุดในขณะที่พระองค์บอกบุตรแห่งมนุษย์มาเพื่อรับใช้ และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์นั้นก็คือถ้าอยากจะตามฉันมาจริงๆแล้วก็ ปฏิเสธตนเอง การปฏิเสธตนเองในที่นี้ ก็เป็นการบ่งบอกให้เห็นถึง การที่พร้อมที่จะมีตรรกะของพระเจ้าเข้าสู่ตรรกะของพระองค์มีวิธีมองวิธีคิดอย่างที่พระองค์ทรงชี้นำให้ แล้วนั้นพระองค์ทรงบอกว่าปฏิเสธตนเองแล้ว แบกกางเขน เพื่อตามพระองค์ไป สำหรับคนในสมัยนั้น พวกศิษย์ที่อยู่ในสมัยนั้น เวลาที่บอกว่าแบกกางเขนเนี่ย พวกเขารู้เลยว่าการแบกกางเขนหมายถึงอะไร เพราะว่าทุกคนที่ถูกประหารจะต้องแบกกางเขนผ่านเมืองออกไปนอกเมืองและถูก ตรึงอยู่ข้างนอกเมือง ฉะนั้นหลายๆครั้งพวกเขาคงได้เห็นภาพเนี่ย เวลาที่มีการประหารนักโทษฉกรรจ์ทั้งหลายมีการแบกกางเขน ฉะนั้นเวลาที่พระองค์บอกว่าแบกกางเขนของตนนะพระองค์ไม่ได้บอกว่าแบกความทุกข์ยาก ซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เพราะว่าไอ้ความทุกข์ยากที่มันเกิดขึ้นตามวิสัยของมนุษย์ในแต่ละวันนั่นนะ มันเป็นประสาของ เป็นธรรมชาติของทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นศิษย์ของพระองค์เท่านั้นทุกคนน่ะมีความทุกข์ยากมีปัญหาที่จะต้องแบกในแต่ละวัน แต่ที่พระองค์ทรงบอกว่าแบกกางเขนนั้นในความหมายนี้ก็คือ เวลาที่คนแบกกางเขนไปทุกคนสามารถประณามเขาได้ ทุกคนที่ทำตามคำสอนของพระองค์ ต้องพร้อมที่จะแบกกางเขนนี้ก็คือถูกคนเขาประณาม เหมือนกับเขาประณามนักโทษประหาร เวลาเดียวกันก็จะถูกปรักปรำ เพราะว่ายืนหยัดที่จะซื่อสัตย์ต่อคำสอนของพระองค์ เขาจะนำไปประหารด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพระองค์บอกการล่วงหน้าแล้วว่ากางเขนของพระองค์เนี่ยสำหรับหลายคนก็คือมรณสักขียืนยันซื่อสัตย์ที่จะอยู่กับพระองค์ เวลาเดียวกัน แบกกางเขนในขณะที่นักโทษแบกกางเขนทุกคนหัวเราะเยาะ คนที่เป็นศิษย์ของพระองค์จะถูกหัวเราะเยาะ เพราะว่า เขาปฏิบัติ ทำตนต่างกับคนอื่นเขาก็จะถูกหัวเราะเยาะ ดีไม่ดีก็จะถูกมองว่าเพี้ยนไป เพราะว่าเขาไม่ยอม ปล่อยไปตามกระแสของโลกแต่ยืนหยัดในคำสอนของพระองค์ เขาจะถูกมองว่าเป็นคนตกขอบ เป็นคนน่ารังเกียจ เป็นคนที่มีอันตรายต่อสังคมเพราะชอบสวนกระแส และนี่คือการแบกกางเขนในความหมายของพระเยซูเจ้า แล้วนั้น คนที่แบกกางเขนจะต้องนำกางเขนที่แบกนั้นออกไปนอกเมือง คนที่จะเป็นศิษย์ของพระองค์ เพื่อยืนหยัดที่จะเป็นศิษย์และปฏิบัติคำสอนของพระองค์ต้องพร้อมที่จะถูก ขจัดออกจากสังคมคือทำตัวแปลกแยกออกไป จะถูกคนอื่นเขาแยกออกไปเพราะว่า ปฏิบัติไม่เหมือนกับที่พวกเขาต้องการ และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงบอกให้เห็นว่า ชะตากรรมของบุคคลที่จะเป็นศิษย์ของพระองค์เพราะว่าพระอาจารย์เป็นอย่างไรลูกศิษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นพระองค์จึงบอกว่า ใครก็ตามที่อยากจะเป็นศิษย์ ให้แบกกางเขน และตามพระองค์ไป วิธีการแบกกางเขน ก็คือวิธีที่พระองค์ทรงแบก และที่สุดท้ายการแบกกางเขนนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะต้องเจอปัญหากับการเป็นศิษย์ของพระองค์เท่านั้น แต่กางเขนบอกถึงอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือ ไม่มีใครรัก เท่ากับคนนั้นที่พร้อมจะตายสำหรับคนที่เขารัก กางเขนสำหรับพระเยซูเจ้าก็คือจุดสุดยอดของความรัก ของการพลีตนเพื่อความรอดของมนุษย์ ศิษย์ของพระองค์ทุกคนต้องมาถึงจุดนี้ด้วย พร้อมที่จะตาย สำหรับบุคคลที่เขารักให้ความรักเป็นใหญ่พร้อมจะตายจากตนเองเพื่อสามารถที่จะรักได้อย่างที่พระเยซูเจ้าทรงรัก ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกร้องเพื่อให้เป็นศิษย์ติดตามพระองค์ การปฏิเสธตน การแบกกางเขนก็บ่งบอกให้เห็นชัดเจนว่า ฉันไม่รับรู้แล้วว่า ผลประโยชน์ของฉันเป็นยังไง มองดูพระวาจาเป็นใหญ่ ฉันไม่ดูความต้องการของฉันเป็นใหญ่แต่ดูว่าพระประสงค์อะไรบ้าง ฉันไม่เอาความคิดของฉันเป็นใหญ่ แต่ฉันฟังว่าพระสอนให้คิดอย่างไร ฉันไม่เอาตามใจชอบ แต่เอาพระประสงค์ของพระเจ้ามาเป็นใหญ่ และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกร้องว่าใครก็ตาม หลังจากที่รู้ว่าพระองค์เป็นใครแล้วอยากจะติดตามพระองค์นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องทำ และที่สุดพระองค์บอกว่าใครที่เลือกตามใจตนเอง รักษาผลประโยชน์รักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่ธรรมชาติของชีวิตในแต่ละวันเรียกร้อง เขาจะสูญเสียสิ่งนั้นไป แต่ใครที่สูญเสียสิ่งนี้ไปก็จะได้รับชีวิตที่ดีกว่าชีวิตของการเป็นบุตรของพระเจ้า ชีวิตของการเป็นบุตรแห่งมนุษย์ ชีวิตของการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า อย่างแท้จริง วันนี้พระวาจาของพระเจ้าเชื้อเชิญให้เราให้คำตอบให้แก่พระเยซูเจ้า เป็นคำตอบที่ต้องออกมาจากตัวเรา ไม่ใช่เป็นคำตอบที่ได้ยินได้ฟังเขาเทศเขาสอนคำสอนมา แต่แต่ละคนต้องบอกว่าสำหรับฉัน พระองค์มีความสำคัญแค่ไหน พระองค์นั่นแหละคือใคร